ฝนตก ได้ต่อไม้เดียว บัก ส.มงคลติดตัวหนึ่ง ส.เทพนม ขันในรถ มามื้อแรกก็ฝนตกเลย ออกสนามมื้อแรกก็ได้ ส.เทพนม ค่ายป๋าสมหมาย ขันเล่นๆ ในรถไปก่อนนะลูก ฝนมันตก ย้อยปกๆ อยู่ฝนก็ได้ ลูกชายมาสองโต ได้เชลยตัวเดียว ฝนตกก่อน ส.มงคลเฮ็ดให้ดีตัวนี้ ขังลืม จับนกเชลยแต้มแรกก็เสียงจับให้ได้ดีเลยบัก ส.มงคล นั่น ส.มงคล นี่ ส.เทพนม ค่ายป๋าสมหมายครับ ฝากติดตามผลงานตอนต่อไป ถ้าฝนบ่ตกก็สิคืออยู่มื้อนี้